มาดูเรื่องนี้ใครที่กำลังมองหารายได้พิเศษ
ค่ะ
แหมน่าอิจฉาจังเลย
ดีเลย
เพราะว่ารายได้ดีมาก
ยังไงฮะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูครับสองสามีภรรยา เพาะพันธุ์ตั๊กแตนขาย เขาบอกว่ารายได้เนี่ยกิโลหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
นี่ฮะกิโลเป็นหมื่นนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
สองสามีภรรยาเนี่ยใช้เวลาว่างจากปกติเป็นอาชีพครูนะฮะ
ค่ะ
เพาะตั๊กแตนขายเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูภาพนะครับนี่คือคอกตั๊กแตนปาทังก้าหรือถ้าภาษาเขมรพื้นถิ่นสุรินทร์เนี่ยเขาเรียกว่ากะโนบฮะ เขาเรียกว่าตัวกะโนบนะฮะ
อืม
นายสมพงษ์และนางมณีวรรณเชื้อทองครับสองสามีภรรยามีอาชีพเป็นครูประชาบาล ทั้งสองท่านเนี่ยใช้เวลาว่างเปลี่ยนพื้นที่บริเวณหน้าบ้านครับอย่างที่เห็นใช้พื้นที่ไม่เยอะนะฮะ
ค่ะ
ในพื้นที่บ้านพรหมสะอาดจังหวัดสุรินทร์เอามาทดลองเป็นสถานที่เพาะเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าครับคอกเล็กๆไม่กี่คอก จนกระทั่งมันค่อยๆประสบความสำเร็จครับประสบความสำเร็จแต่ละคอกเนี่ยมีขนาด2 คูณ 3 เมตรเลี้ยงตั๊กแตนได้เป็นหมื่นๆตัวนะฮะ
โหเยอะมาก
เห็นคอกเท่านี้
ค่ะ
เลี้ยงได้เป็นหมื่นๆตัวครับและเมื่อตั๊กแตนมีอายุ 45 วัน จะเริ่มผสมพันธุ์แล้วมันก็จะออกไข่นี่ไข่มัน
โอ้
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ
โอ้ใช่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
นี่ไข่ตั๊กแตนนะครับทีนี้พอมันผสมพันธุ์มันออกไข่เนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับซึ่งวิธีการเลี้ยงก็จะนำกระบะทรายมาวางไว้เพื่อให้ตั๊กแตนมาวางไข่แบบนี้และปัจจุบันครับทั้งตัวและไข่เนี่ยขายได้ราคาโอ้โหดีมากครับ
ที่ขายอยู่ปัจจุบันไข่อะครับ
ไข่ขายขีดละ 1,000 บาทค่ะ
ขีดละ 1,000 นะครับ
ฟรี
ส่งฟรี กิโล
กิโลก็ถ้า รวมไปก็ตกไปก็กิโลละหมื่น กิโลละ
ส่วนที่ฟักเป็นตัวแล้วเป็นตัวแล้วครับ
เป็นตัวก็กิโลละ450ค่ะ
ราคาปลีกใช่ไหม
ราคาปลีกราคาส่ง ค่ะก็ราคาประมาณนี้ค่ะหน้าร้านหน้าฟาร์มก็ราคานี้ค่ะ
ครับ
โอ้โห ราคาตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะ ตัวหนึ่งกิโลกรัมละไม่กี่ร้อย
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ยิน450 บาทแต่ถ้าเป็นไข่เนี่ยขีดละ
ใช่
1,000
1,000แล้วถ้าเกิดขายได้กิโลหนึ่งคือเป็นหมื่นเลยอ่ะ
1 กิโลก็คือ 10,000 บาท
ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะนี่สร้างอาชีพกันเจ้าของฟาร์มบอกว่าขั้นตอนการเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่าง่ายนิดเดียวครับลงทุนต่ำวิธีการก็คือการใช้มุ้งตะข่ายขนาดเล็กมาทำเป็นโรงเรือนครับแล้วก็ปูพื้นด้วยทรายผสมกับกากมะพร้าวให้อาหารโดยการใช้ใบไม้อย่างใบกล้วยหญ้าจากนั้นก็ฉีดพรมนะฮะฉีดน้ำพรมน้ำเช้าเย็นแค่นี้เพียงพอแล้วครับหากใครสนใจที่จะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะเพาะเลี้ยงก็ติดต่อไปที่ฟาร์มได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้ไข่ตั๊กแตนราคาเป็นหมื่น
ขอ ขอแค่มีพื้นที่ในบ้านนะคะเพราะก่อนอันนี้เคยพาไปดูที่โคราชก็ เลี้ยงเหมือนกัน
ครับ
ใช้พื้นที่เป็นคอกวัวเก่าพี่เอกง่ายๆเลย
ครับ
ได้กำไรแบบนี้หลักพันหลักหมื่นเหมือนกันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะคุณผู้ชมลองศึกษากันดูค่ะ